ถ่ายคลิปไว้พอดี
เอาถ่านมายัง
แก้มกันหรรษา Channel วันนี้เราจะพาไปเที่ยวไหน ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวเล่นน้ำกันที่ภูอ้อมรักแคมปิ้งนั่นเอง ท่านผู้ชมคนไหนสนใจติดต่อตามเพจนี้ได้เลยนะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ในตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ ค่าเข้าเล่นน้ำคนละ สี่สิบ บาท เด็กไม่คิดนะคะ ค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ได้ที่เหมาะแล้วมากางไฟชีตกันเลยเสร็จแล้วนะคะ มาเปลี่ยนชุดเล่นน้ำกันเลย
ไม่ดำ
ไปเล่นน้ำกันเลยครับ
น้ำใสมากเลยนะคะ มาเล่นน้ำกันเลยวันนี้อากาศค่อนข้างร้อน ได้มาเล่นน้ำแล้วชื่นใจจริงๆเลยค่ะวิวที่นี่ก็จะโอบล้อมไปด้วยภูเขาทั้งนั้นเลยนะคะ มาทำกับข้าวกันเลยค่ะ
เมื่อกี้ดำมากเลย เอาเอา
กับข้าวของเราวันนี้ ก็จะเป็นสไตล์ปิ้งย่างสายแคมป์นะคะ
ช้อนเออถ้าไปเที่ยวเนี่ยไม่จะใช้เป็นช้อน พลาสติกแต่ว่า
ทีเด็ดของเราวันนี้ก็คือ ตำกุ้งสดแซ่บๆนั่นเอง
โอ้ส้มตำน่ากินจัง
ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มากินกันเลยค่ะ
เป็นไงพ่อบอกว่าน้ำน้อยดูดิ อืมอร่อย แปมกินไม่รู้กี่ไม้อะ แม่มันก็ผิดไงมันก็ผิดเหมือนกันต่างคนก็ต่างผิด อิ่มยัง
กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งพักชิลๆกันนะคะ
เร็วๆสิ
โอ้โห ชิลเกิน ชิลเกินไปแล้ว แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะ ถ่ายคลิปไว้พอดีเลย
ถ่ายคลิปไว้พอดี
ไปสำรวจสถานที่กันนะคะ พื้นที่กางเต็นท์ก็จะมีทั้งโซนติดน้ำและโซนติดภูเขานะคะ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นโซนติดภูเขานะคะ มาดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำมีทั้งหมดสามจุดนะคะ หนึ่ง จุดลงทะเบียน สอง จุดกางเต็นท์ริมน้ำ สาม จุดกางเต็นท์ติดภูเขานะคะ ด้านนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ มาเล่นน้ำกันต่อเลยนะคะ ขอบคุณพี่นักท่องเที่ยวที่ให้ยืมที่นอนลอยน้ำนะคะ
มากระโดดน้ำกันเลยครับ
แก้มกันหรรษา Channel พากิน พาเที่ยว พาทำ ความสุขอยู่รอบตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
วิดีโอต่อไปจะพาไปเที่ยวไหน รอติดตามรับชมกันเลยค่ะ